ทำไมนะครับเราต้องรอจนถึงวันนั้นที่หุ้นโตแล้ว 10 เท่า 20 เท่าแล้วค่อยเข้าไปลงทุน
เวลานี้คือมันเขาใหญ่ขนาดนี้แล้ว มันจะเป็นไปได้ยังไงเขาจะโตต่อไปอีกมหาศาล เราไปหาหุ้นที่อาจจะเล็กกว่านี้
โอเค
หรืออาจจะอยู่ใน Ecosystem ที่ยังไม่ขึ้นดีกว่า
อืม ในอดีตอะ เวลาเราเล่นอสังหาครับ ถ้าเกิดว่าที่ในเมืองหลวงแพงแล้วเนี่ย เราไปซื้อข้างนอกดีกว่า เพราะเดี๋ยวข้างนอกมูลค่ามันต้องสูงขึ้น
อืม
แต่กีตาร์เห็นไหมครับว่าวันที่เทคโนโลยีในการสร้างตึก มันสูงขึ้นเรื่อยๆอะตึกในเมืองก็สูงขึ้น
ค่ะ
รถไฟฟ้าก็เริ่มสร้างกันแล้ว การเข้ามาถึงเมืองหลวงแล้วเป็นยังไงครับกับนักลงทุนอสังหาที่ หลีกเลี่ยงในการลงทุนซื้อตึกในเมืองหลวง กลางใจกรุง กลางสถานีรถไฟแต่ไปซื้อข้างนอก สุดท้ายแล้วผลตอบแทน ที่ผ่านมาใครได้มากกว่ากันกีตาร์ มีทฤษฎีหนึ่งที่อยากแชร์เลยก็คือว่าการลงทุนใน AI หรือในอนาคตเนี่ยวันนี้นอกจากที่ผมจะลงทุน Tesla 80% แล้วนะครับ ในส่วนที่ผมเหลืออยู่เนี่ยผมก็เลือกที่จะลงทุนใน Magnificent 7 นะครับเพราะผมเชื่อว่า โอกาสที่จะเติบโตไปใน AI ในโลกอนาคตที่มันเปลี่ยนไปเนี่ย ผมเชื่อว่าคนที่จะเข้าไปคว้า โอกาส ของพายต่างๆเหล่านั้น หรือเห็นข้อมูลก่อนพวกเรา และสร้างธุรกิจเป็นเครื่องจักรเข้าไปหยิบคว้าเงินในที่ต่างๆเนี่ย ผมคิดว่ายังหนีไม่พ้น Magnificent 7 นะครับบริษัทที่อยู่ข้างหลังอื่นๆเนี่ย อาจจะมีหลายคนที่ success นะครับแต่ผมแค่คิดว่า bet ที่ชัวร์กว่าอาจจะเป็น Magnificent 7 เพราะว่านอกจากจะมีข้อมูลมากกว่า มีเงินทุน เขายังมีข้อมูลจาก AI lab ต่างๆ ของพวกเขาที่จะเข้าไปถึงข้อมูลในอนาคตได้มากกว่านั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เขาวางแผนในการที่จะไปสร้างธุรกิจในอนาคตนะครับเขาอยู่ในจุดยืนที่ดีกว่าบริษัทอื่นๆเยอะที่หลายๆบริษัทอาจจะยัง question อยู่เลยว่าจะไปทำอะไรในโลก AI จะทำอะไรดีแต่ว่าวันนี้ CEO Magnificent ทั้ง 7 คนน่ะที่ผมบอกกีตาร์คือในอดีตอาจจะนั่งหลังงอเนอะเหมือนเล่นนั่งหลังงอแต่วันนี้เขาขึ้นมาอย่างนี้ละ
ค่ะ
คือมานั่งหลังตรงแล้วก็พร้อมที่จะลุยในโลกของ AI ใช้เงินลงทุนมากมายที่เขาไปลงทุนนี้เพราะฉะนั้น ผมเลยถามทุกคนเลยว่า ทำไมนะครับเราต้องรอจนถึงวันนั้นที่หุ้นโตแล้ว 10 เท่า 20 เท่าแล้วค่อยเข้าไปลงทุน อันนี้ก็เลยอยากจะลิงก์กลับมาเรื่องทฤษฎีในการลงทุน Tesla ผมนิดนึงว่า วันนี้ คำถามมีมากมายเลยเกี่ยวกับ Tesla ที่เราได้ยินรอบตัว ยอดก็เป็นแค่บริษัท EV นี่ ยอดขายก็ยังสู้ BYD ไม่ได้ ยังสู้ EV จีนไม่ได้แล้วทำไม คริสถึงลงทุน Tesla แน่นอนวัน ผ่านไป 10 ปีนะครับ ถ้า Tesla โตตาม vision ที่ Elon Musk บอกจริง คือมี Robotaxi อยู่เต็มทั่วโลก มีหุ่นยนต์ผลิตออกมาปีละล้านตัว 10 ล้านตัว เป็นจริงวันนั้นผมจะบอกว่าวันนั้นปู่บัฟเฟตก็อาจจะเข้ามาซื้อก็ได้นะ ในวันที่เขาเริ่มเป็น cash cow อย่างวันนี้ Google ก็เป็น cash cow แล้ว Apple เป็น cash cow ที่ธุรกิจมันนิ่งแล้ว แล้วก็มี cash flow กลับมาคืนผู้ถือหุ้นจ่ายปันผลนะครับ แต่วันนี้ Tesla ยังเป็นหุ้นที่ไม่มีการจ่ายปันผลเลย เพราะว่า Tesla ยังต้องนำ เงินทุกบาทที่เขา ได้รับกลับมาจาก service ของเขาเนี่ย ไปลงทุนต่อในอนาคตนะครับ แล้วก็ การลงทุนต่อเนี่ยมันก็เหมือนเราฝากให้ Tesla และทีม Elon Musk เนี่ยเขานำเงินเราไปสร้างผลประโยชน์ ต่อมากที่สุด ด้วยตัวเขาเองวันนี้ Elon Musk เป็น fund manager ของผมอยู่ <laughs> นะครับส่งให้อีลอนเขาบริหาร แล้วก็นำเลยว่าเงินที่ธุรกิจทำได้เนี่ยไม่ต้องจ่ายปันผลขึ้นมา แต่ว่านำไป ลงทุนแล้วก็สร้างรายได้ต่อในอนาคตเลย คือหลายคนถามผมว่า รอถึงจุดนั้นดีไหมกีตาร์ก็ได้นะ แต่ว่าคุณอาจจะต้องไปซื้อหุ้น Tesla หรือว่าหุ้น Magnificent 7 หลายตัวเนี่ยในวันที่
ค่ะ
business model เขานิ่งแล้วนะครับ ก็เลยเราอยากชวนคิดว่าทำไมเราไม่มาหาข้อมูลหุ้นต่างๆ เหล่านี้ในวันที่เขาอาจจะยังเป็น baby อยู่ล่ะธุรกิจ baby ซึ่งมีความเสี่ยงไม่เถียงเลยมีความเสี่ยง แต่ว่าทำไมเราไม่มานั่งวิเคราะห์กันแหละว่ามันความเสี่ยงนี้มันมากน้อยแค่ไหนหรือมันเป็นแค่เวลานะครับ อย่างวันนี้ผมศึกษาเทสลาจน ลึกมากพอที่จะบอกทุกคน ซึ่งอยากจะให้ทุกคนไปดู2 episode แรกเนอะว่า ความเสี่ยงของ Tesla ที่จะ พิชิต Robotaxi หรือผลิตหุ่นยนต์ Optimus เนี่ย มัน ไม่ใช่เรื่องว่าเขาจะทำได้หรือไม่ แต่เป็นแค่คำถามว่าเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ถามว่าเมื่อไหร่เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ Tesla ทีม Elon Musk เดียวมันขึ้นอยู่กับ องค์ประกอบรอบตัวด้วย อย่างเช่นรถ EV เนี่ยแบตเตอรี่มีเพียงพอหรือเปล่า อะไรเป็น bottleneck อะไรที่เป็นคอขวดของแต่ละธุรกิจเขา วันนี้ Elon Musk ก็บอกเราว่า คอขวดของธุรกิจเมื่อก่อนมันเคยอยู่ที่แบตเตอรี่เนอะก็เริ่มแก้ไขคอขวดไปแล้ว เพราะว่าบริษัทรถบริษัทจีนมากมาย บริษัทแบตเตอรี่จีนมากมายก็ออกมาขยาย supply chain ด้านแบตเตอรี่ คอขวดในอนาคต เมื่อก่อนเป็นเรื่องของชิปในการ compute วันนี้ก็อาจจะไม่ใช่ละ เพราะว่า เจนเซนหวง แล้วก็บริษัทชิปต่างๆ ก็เริ่มออกมาผลิตชิปมากพอละ แต่พอชิปมันออกมาเริ่มมากพอแล้ว คอขวดไปที่ไหน ไปอยู่ที่ energy ต่อไปว่าจะเอาพลังงานอะไรต่างๆ มา feed ปัญหาต่างๆ เหล่านี้ แต่ทุกๆปัญหาหรือว่าคอขวดที่เจอครับกีตาร์ครับอีลอน มัสหรือว่า CEO ของบริษัทเหล่า Magnificent Seven เหล่านี้ เขาก็จะคอยแก้ปัญหา ต่างๆ เหล่านี้ไปเรื่อย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า time span ในการลงทุน ของคุณมากพอจริงเนี่ยทำไมคุณถึง ไม่มาลงทุนในบริษัทนี้ในวันที่เขายังไปไม่ถึงเป้าหมายเขา แต่ว่าเขาก็แก้ปัญหาคอขวดต่างๆ เขาไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นคำถามที่ผมอยากจะชวนนักลงทุนมา มานั่งคิดจริงๆนะว่าเราจะลงทุนในอนาคตอย่างไร เราจะรอให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้น แล้วก็พลาดผลตอบแทนส่วนใหญ่ไป หรือว่าเราจะมาวางแผนการลงทุนดีกว่าว่าลงทุนน้อยๆจัดสัดส่วน หรือศึกษาหุ้นบางตัวมากพอที่เรามองแล้วว่า เขาเป็นผู้ชนะชัวร์แต่เวลาที่เขาจะชนะมันอาจจะแค่คาดเดายากครับกีตาร์มองไงเรื่องนี้
ค่ะคิดว่าน่าสนใจมากๆนะคะ แต่ว่าคือถ้าเป็นมุมของคุณคริส
อืม
คุณคริสศึกษามานาน ศึกษามาลึกศึกษามาตั้งแต่ต้นนะคะ
ครับ
คือถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ย Magnificent Seven นะคะ ไม่มีใครเถียงเลยว่าคือนี่คือสุดยอด 7 อัศจรรย์ที่เป็นแกนนำของโลก แต่ว่าก็ตัวเขานั่นแหละที่อาจจะเป็นสิ่งที่นักลงทุนตั้งคำถามหรือเปล่าว่าก็เขาใหญ่ขนาดนี้แล้ว
อืม
อันนี้คือจุดที่เป็นจุดที่เขาอยู่บนบัลลังก์แล้วนะคะเราจะไป
อืม
ลงทุนเขาในเวลานี้ตอนนี้นะคะ เพื่อที่จะอนาคตเราจะได้ 5x 10x
โอเค
อุ้ยมันอาจจะยากหรือเปล่านะคะ คือถ้าเราไปมองหาโอกาสสำหรับหุ้นที่ ต้นน้ำ
ครับ
เราเข้าไปในช่วงต้นเราอยากได้ Nvidia Moment เหมือนกันนะที่เราจะได้ผลตอบแทนมหาศาล
อืม
Tesla Moment แต่ว่ามันไม่ใช่เวลานี้ไง เวลานี้คือมันเขา ใหญ่ขนาดนี้แล้ว มันจะเป็นไปได้ยังไงเขาจะโตต่อไปอีกมหาศาล เราไปหาหุ้นที่อาจจะเล็กกว่านี้
โอเค
หรืออาจจะอยู่ใน Ecosystem ที่ยังไม่ขึ้นดีกว่า
อืม ขอบคุณกีตาร์ที่ถามครับน่าสนใจมาก ท่านขออนุญาตแชร์เลยว่า comparison ที่บอกว่าบริษัทที่มันใหญ่แล้วจะใหญ่ไม่ได้อีกเนี่ยนะครับ แล้วบอกว่าพอมันแพงแล้วเราควรไปขายแล้วไปถือหุ้นเล็กเนี่ยมันก็ยังเป็น assumption ในการเลือกหุ้นในอดีตอยู่นะครับแต่มันไม่ได้เป็นการ ปลดล็อกความคิดแล้วมา think ใน first principle จริงๆของสถานการณ์ปัจจุบัน ผมยกตัวอย่างนี้ครับกีตาร์ ที่ดินในอดีตนะครับ สมัยก่อนเนี่ย เราก็จะมีเมืองหลวงแล้วก็เราก็จะมี ชนบทใช่ไหมครับทุกที่เลยนะครับ ในอดีตอะ เวลาเราเล่นอสังหาครับ มัน อาจจะมี spread แบบนั้นเนอะที่ว่าถ้าเกิดว่าที่ในเมืองหลวงแพงแล้วเนี่ย ที่ข้างนอกก็อาจจะเราไปซื้อข้างนอกดีกว่าเพราะเดี๋ยวข้างนอกมูลค่ามันต้องสูงขึ้นมากกว่าในเมืองหลวงแน่เลยนะครับผมจะบอกว่า
อืม
assumption นี้จริงในวันที่เรายังไม่มีเทคโนโลยีในการผลิตตึกสูงๆนะครับถ้าวันหนึ่งเราสร้างบ้านได้แค่ชั้น2ชั้นเนี่ยใช่เลยถ้าที่ดินในเมืองหลวงอ่ะมันแน่นแล้วอ่ะ ที่ดินข้างนอกก็ ต้องผลตอบแทนขึ้นสูงกว่าที่ดินปัจจุบันเพราะว่าเราสร้างตึกได้แค่2ชั้น ถ้าเรามี assumption เลยว่าตึกมันสร้างได้แค่2ชั้นถูกต้อง แต่กีตาร์เห็นไหมครับว่าวันที่เทคโนโลยีในการสร้างตึกมันสูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ค่ะ
ตึกในเมืองก็สูงขึ้นนะครับ รถไฟฟ้าก็เริ่มสร้างกันแล้วการเข้ามาถึงเมืองหลวงมันง่ายขึ้นใน assumption สมัยก่อนไม่ได้ต้องเดินเข้ามาหรือใช้รถอย่างเดียวมีรถไฟฟ้ามีรถใต้ดินต่างๆแล้วเป็นยังไงครับกับนักลงทุนอสังหาที่ หลีกเลี่ยงในการ ลงทุนซื้อตึกในเมืองหลวง กลางใจกรุงกลางสถานีรถไฟแต่ไปซื้อข้างนอกสุดท้ายแล้วผลตอบแทนที่ผ่านมาใครได้มากกว่ากันกีตาร์
ก็คือคนที่ยังลงทุนในใจกลางเมือง
ถูกต้อง อันนี้พิสูจมา100%แล้วว่าใจกลางเมืองเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
การลงทุนหุ้นในอนาคตเนี่ยผมก็ชวนทุกท่านปลดล็อกความคิดเนอะเรามาคิดกันใหม่ว่า AI มันจะเปลี่ยน assumption การลงทุนเป็นอย่างไร AI อาจจะเป็นเหมือนกับเทคโนโลยีที่ทำให้ตึกมันสร้างสูงขึ้นก็ได้ว่า productivity อะไรต่างๆ มันจะต่างไป แล้วผมเลยบอกเลยว่าบริษัทอื่นๆ เล็กๆ ที่กีตาร์บอกรอบนอกอ่ะ อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ return สูงเยอะกว่าเดิมไหม ผมไม่ค่อยแน่ใจนะ เพราะว่า เขาอาจจะไม่ได้มี access ไม่ได้มีข้อมูลและไม่ได้มีธุรกิจ business model ที่จะเจาะ เอา AI ไปใช้ productivity ที่ดีที่สุด แต่ Magnificent Seven เขามี นะครับ คือ Magnificent Seven เนี่ยอย่างได้เลยทุกคนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Apple Google Microsoft Facebook และ Tesla เนี่ย มีพลังอำนาจที่จะเข้าสู่ consumer ทุกคน เพียงแค่ กด 2-3 ปุ่ม Apple เนี่ยจะ develop อะไรออกมาเนี่ย ส่งถึงมือคนทั้งโลกได้ Google ทุกคนก็ดู YouTube อยู่แล้ว productivity เลยเพิ่มขึ้นตรงนั้นก็ออกมาได้ Facebook แน่นอนทุกคนมี Tesla ผมบอกแล้วว่ารถยนต์หรือหุ่นยนต์อีกหน่อยก็จะออกมา ถึงตลาดของทุกคน เขาอาจจะเป็นคนชนะที่ ได้ประโยชน์จาก productivity ตรงนี้มากที่สุดนะครับ เราไม่รู้ว่าโลกในอนาคตจะเปลี่ยนไปทางไหน แต่กลุ่มคนพวกนี้ครับมันจะเหมือนตึกสูงที่ยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับกีตาร์และไม่มีอะไรมาพิสูจว่าการไปซื้อที่ดิน ข้างนอก Magnificent 7 ตรงนี้
อืม ค่ะ
จะให้ผลตอบแทนสูงกว่า Magnificent 7 คือถ้าเกิดคุณเลือกที่ได้ดีจริงอ่ะวันนั้นเป็นหุ้นที่แน่นอนว่ามีรถไฟฟ้าผ่านมาพอดีตรงนั้นก็อาจจะให้ผลตอบแทนสูงกว่า
เออ
Magnificent 7 ผมไม่เถียงเลยบริษัทเล็กยังมี แต่ผมถามว่าในมุมของความเสี่ยงเนี่ยผมว่าเราซื้อพื้นซื้อที่ในเมืองเสี่ยงน้อยกว่ากับยุคที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
อันนี้ก็เลยอยากจะหยิบ first principle thinking
ค่ะ
มุมมองนี้มาแชร์ทุกคนในการเลือกหุ้นในยุค AI ครับ
ค่ะน่าสนใจมากๆเพราะว่ากีตาร์ก็เคยได้ยินว่าคือในยุค AI หรือว่ายุคที่ tech เข้ามาเพิ่มพลังเนี่ย
อืม
คนที่เป็นผู้ชนะเนี่ย take all นะคะหรือว่าคือถึงไม่ take all เขาก็
ครับ
take most อะคือเอาไปเป็นจำนวนมากส่วนมากเลยนะคะแต่ว่าคือ ถ้าลองเทียบกับช่วงยุค .com มันก็จะมีสิ่งที่เป็นการเปรียบเทียบแบบนี้คุณคริสว่า
อืม
ยุคนั้นน่ะสิ่งที่เข้ามาเปลี่ยนโลกปฏิวัติโลกครั้งใหม่มันคืออินเทอร์เน็ต
ครับ
แต่ก็ไม่ใช่บริษัทที่เป็นคนสร้างอินเทอร์เน็ตซะหน่อยที่เป็นคนที่ชนะกลับกลายเป็นคนที่ อาศัยอินเทอร์เน็ตแล้วก็มาสร้าง Product มาสร้าง Service นะคะ Meta ตอนนั้นเขาก็ไม่ใช่เป็นคนที่สร้างอินเทอร์เน็ตหรือว่าไม่ใช่คนที่สร้างโครงสร้างพื้นฐานซะหน่อยนะคะคือดังนั้นก็เลยทำให้เกิดการตีความว่าก็อาจจะไม่ใช่คนที่เป็น
อืม อืม ครับ
first mover ตลอดไปก็ได้ที่เขาจะได้ advantage ขนาดว่าจะเป็นคนชนะเราอาจจะมี
อืม
the next Tesla ก็ได้เราอาจจะมี
ครับ
the next Magnificent Seven เกิดขึ้นก็ได้คุณคริสมองยังไง
อืม <laughs> โอเค เป็นคำถามที่ดีพี่ต้าอันนี้ผมว่ามันอยู่ที่ culture แล้วก็วิธีการบริหารองค์กรแล้วนะครับ ในอดีตในยุคอินเทอร์เน็ตหรือยุคสมัยก่อนนะกีตาร์ บริษัทใหญ่ ๆ ที่เป็น top tier ของบริษัทในยุคอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราพูดถึงคือใครในวันนั้น มันคือเหล่าบริษัทน้ำมัน เหล่าบริษัทรถยนต์
อืม
นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่ดำเนิน traditional business มาโดยตลอด ไม่ใช่บริษัทที่มี innovation ที่สูง เพราะฉะนั้นการเข้ามาของอินเทอร์เน็ตเนี่ย ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลง บริษัทพวกนี้เยอะ แถมบริษัทที่อยู่มานาน culture เขาไม่ได้เฮ้ย innovation เปลี่ยนแปลงตลอด อย่างที่เราเห็นบริษัทน้ำมันก็ยัง คงอยู่ด้วยเทคโนโลยีเดิมนะครับ บริษัทรถยนต์ จริงๆ ถ้าเขาจะใช้อินเทอร์เน็ตหรืออะไรมากมายอะกีตาร์เขาอยากพัฒนาทำไมต้องรอให้เทสลาเข้ามาสร้าง EV ทำไมเขาไม่ไป EV ก่อนคนอื่นๆ อันนั้นมันคือเรื่องของ culture ขององค์กรที่ในอดีตอะบริษัท top ของโลกอะไม่ได้มี innovation ตรงนั้น แล้วก็ไม่ได้เข้าใจเทคโนโลยี ทำให้ในยุคอินเทอร์เน็ตเนี่ยบริษัทใหม่ๆ ที่ เข้าใจเทคโนโลยีได้ดีกว่านะครับแม้แต่มาร์คซักเคอร์เบิร์กเป็นแค่เด็กมปลายเนอะแต่เห็นช่องเห็นโอกาสเนี่ยเขาก็เติบโตขึ้นมานะครับ
อืม ใช่ ค่ะ
แต่วันนี้บริษัท Magnificent Seven ไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับกีตาร์ เป็น culture ที่ innovate แล้วก็มองหา opportunity ใหม่ๆ ตลอดเวลา ถ้ามันจะมีบริษัทเล็กๆนะครับที่เกิดขึ้นแล้วเติบโตเข้ามามากงั้นจริงเนี่ยบริษัทเหล่านี้เขาจะรีบเข้าไป acquire ก่อนเลยนะครับ
อืม
ยกตัวอย่างอย่าง Scale AI ล่าสุดก็เป็นสตาร์ทอัพ
ค่ะ
AI ร้อนแรงชื่อดัง Meta ก็ acquire เข้าไปแล้วนะครับ Anthropic ต่างๆ Amazon ก็ดึงเข้าไปร่วม OpenAI อ่ะอาจจะเป็นบริษัทเปลี่ยนโลกที่กีตาร์พูดถึง Microsoft ก็รีบเข้าไปจับ Nvidia ก็รีบเข้าไปลงทุน
อืม
คือคนพวกนี้ครับ7คนเขา aware ตลอดเวลาว่า opportunity ต่อไป leg ต่อไปมันเป็นอะไร และเขาก็รีบเข้าไปลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่ายุค AI เนี่ยต่างละที่ว่าบริษัทเติบโตเนี่ย จะไม่ได้แบบเป็นยุคไดโนเสาร์แล้วก็ล้มหายตายจากไป แต่เป็นพวกเขานี่แหละกีตาร์ที่จะเข้ามาลงทุนแล้ววันนี้กีตาร์ก็เป็นคนบอกผมเองว่า top CEO 7 คนของโลกอ่ะเขาลุกขึ้นมานั่งอย่างนี้แล้วนะ เฮ้ย ลงทุน AI จะทำอะไรคือเขาแบบ aware ทุกอย่างข้อมูลมากกว่าทุนมากกว่า แล้วอะไรจะทำให้เราเดาว่า 7 บริษัทนี้ครับ จะไม่สร้าง productivity ที่สูงไปกว่า คนอื่นๆตัวเล็กๆ ซึ่งแน่นอนผมก็บอกว่ามันอาจจะมีบริษัทเล็กๆควอนตัมหรือบริษัทต่างๆนานาที่อาจจะให้ผลตอบแทนสูงกว่านะ แต่คุณกล้าไหมล่ะที่จะไป bet กับบริษัทพวกนี้ในปริมาณเงินที่สูง
อืม
หรือว่าความเสี่ยงเป็นอย่างไร แต่ Magnificent Seven เนี่ยในมุมมองผมเนี่ย ยังมีโอกาสที่จะ เติบโตได้สูงแล้วก็มั่นคงกว่านะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าวันนี้ คุณปู่วอร์เรนบัฟเฟตก็มองคล้ายกันถึงอนุมัติให้ซื้อ Google แล้วในอนาคตผมเชื่อว่าวอร์เรนบัฟเฟตและ Berkshire Hathaway ก็อาจจะเข้ามาซื้อ Magnificent Seven มากขึ้นก็ได้ เพียงแต่ว่าถ้าคุณเป็นนักลงทุนในหุ้นเหล่านี้คุณจะรอให้เขามาซื้อ หรือคุณจะซื้อก่อนเขา เพราะถ้าคุณซื้อก่อนเขาเนี่ย คุณได้ผลตอบแทนมากกว่านะ แล้ววันนี้พอคุณซื้อปุ๊บเขาเข้ามาซื้อ คุณก็ได้อีกบวก 7%ข้ามคืนเลยนะ ในแค่วันนี้วันเดียวก็เลยต้องชวนมาคิดครับทุกคนคือเราจะแค่ตามคนอื่นไม่ได้ เราอยู่ในยุคที่ข้อมูลทุกอย่างมัน มันเปลี่ยนไปซึ่งผมบอกกีตาร์แล้วว่า advantage ของนักลงทุนรายตอนนี้อยู่กับรายย่อยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ากองทุนใหญ่ๆอ่ะถ้าอะไรยังไม่ชัวร์
ค่ะ
เขาตัดสินใจไม่ได้แต่รายย่อยอย่างพวกเราเนี่ย
อืม
คุณอยากซื้อ คุณสามารถซื้อได้นะครับและ ผมขอโยงเรื่องของเข้าเกี่ยวกับเงิน flow เกี่ยวกับ fund ได้ไหมครับ fund flow กีตาร์ ซึ่งวันนี้สำคัญมากเลย คือกีตาร์ถามผมตอนต้นรายการว่าทำไม PE ของ Magnificent Seven PE ของตลาดหุ้นสหรัฐนี้ถึงสูงกว่าในอดีตเนี่ย เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องถังน้ำแล้วว่าเงินลงทุนของคนทั่วโลกเนี่ยมันเริ่มเข้าตลาดหุ้นสหรัฐมากขึ้นด้วยการเปิดแพลตฟอร์มต่างๆทั่วโลกใช่ไหมครับ ของไทยก็เหมือนกันเงินลงทุนไทยก็ไหลไปหุ้นตลาดต่างประเทศเยอะ คราวนี้พอมันเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นน่ะ มันจะมีเรื่องของ time span ในการถือหุ้นที่ต่างกัน นะครับ วันนี้เราเริ่มไปเห็นแล้วว่าหุ้นหลาย ๆ ตัวที่นักลงทุนหลายคนมองว่าเป็น bubble เนี่ย เราจะเริ่มเห็นว่ากองทุนเริ่มขายออกไป ผมยกตัวอย่างหุ้นตัวไหนดีนะผมยกตัวอย่างหุ้น NVIDIA ละกันนะครับ หุ้น NVIDIA ที่เราพูดกันว่ามันโตมาเป็น10,000%นะกีตาร์อ่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเราไปดู fact กันข้างในแล้วกันว่า NVIDIA เนี่ยกว่าจะโตมาเป็น10,000%เนี่ยใครขายไปบ้างแล้ว SoftBank ขายออกไปกี่รอบแล้วเมื่อก่อนมาซาโยชิซันเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่สุดของ NVIDIA ใช่ไหม
แต่ล่าสุดขายเกลี้ยงเลยนะ
คือขายมาตลอดนะ แล้วล่าสุดจนขายเกลี้ยง แต่ไอ้เกลี้ยงล่าสุดเราไม่รู้อนาคตจะเป็นไงเนอะสมมติเรา pause ก่อนเราไปดูในอดีตเนี่ยทุกครั้งที่เขาขายออกมา หุ้นยังขึ้นต่อ เจนเซ่นหวงซึ่งเป็น CEO ของ NVIDIA เองก็ยังขายมาทุกรอบ หุ้นก็ยังขึ้นมาเป็น1,000%นะครับ อันนี้เหตุผลที่ผมจะเล่าก็คือว่า time span ของการคือการว่าคนที่เป็นผู้ชนะจริงๆอ่ะคือการเป็นรายย่อยเนอะ รายย่อยที่ไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรในการถือหุ้นนะครับ แต่กองทุนเนี่ยที่ถือ NVIDIA มานานน่ะ ก็ trim แล้ว trim อีกกองทุนใหญ่ครับที่เขาบอกเอ้ย PE ขึ้นมาเกินเกณฑ์เราละ เราไม่สามารถถือหุ้นที่ PE สูงได้ก็ trim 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 ออกมา กลายว่าวันนี้กีตาร์ไปดูคนที่ร่ำรวยจากหุ้น NVIDIA และ Tesla นะครับ เป็นรายย่อยหมดเลย และเป็นรายย่อยที่ ก็อยู่ในต่างประเทศ รายย่อยที่ศึกษาข้อมูลอย่างลึกซึ้ง ถือยาว ถือนาน จนได้กำไรขนาดนี้ วันนี้lifespan ที่ผมบอกเรื่องบ่อน้ำที่ใหญ่ขึ้นเนี่ย เงินที่มันไหลเข้ามาพอเป็นนักลงทุนรายย่อยเนี่ยต่างๆเข้ามา คนพวกนี้เขาไม่ได้ซื้อขายหุ้นตามผลประกอบการรายไตรมาสนะกีตาร์ ผลประกอบการไตรมาสนี้ไม่ดี กองทุน อาจจะโดนหัวหน้าบอกว่าเอ๊ะผลประกอบการมาอย่างนี้พอผลประกอบการมันเปลี่ยนอ่ะ PE มันเปลี่ยนกีตาร์ใช่ไหม PE มันก็จะสูงขึ้น เราต้องขายแล้วนะกองทุนก็จะขายออกมา แต่กีตาร์รู้ไหมว่าในอดีตคือใครเข้ามารับ ก็คือรายย่อย น้องๆ รุ่นใหม่ทุกคน ที่ทุกคนอาจจะใช้คำว่าเขากาวเนอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่ศึกษาข้อมูลมาดีแล้ว แล้วเขามั่นใจกับอนาคตอะแล้วเขาก็ยังมี
ค่ะ
cash flow อยู่ในวัยที่แข็งแรงอยู่ติดตามข่าวสารข้อมูลต่างประเทศได้อย่าง
อืม
ครบถ้วนเพราะเขาติดตาม Trader KP กับ Business Tomorrow แล้วก็มางาน Follow the Future เราด้วยนะได้ข้อมูลอย่างครบถ้วนไปแล้วเขาก็ซื้อใช่ไหมครับ จนมันเกิดเหตุการณ์ที่กองทุนขายรายใหญ่ขายรายย่อยซื้อ แต่หุ้นยังไปต่อเรื่อยๆเนี่ยมามากแล้ว จนวันนี้ถ้าเราไปดูสัดส่วนการถือหุ้นของบริษัท ที่เติบโตหลังๆเนี่ย Nvidia หรือ Tesla เนี่ย มีรายย่อยถือเยอะมากกีตาร์ไปเปิดข้อมูลได้เลย คือแล้วมันก็เป็นสิ่งที่กองทุนใหญ่เขาก็ มองว่าเป็นสิ่งที่น่าระวังเนอะเฮ้ยหุ้นที่ถือโดยรายย่อยส่วนใหญ่อะ จริงๆมันเป็นหุ้นที่คนไม่ค่อยอยากเล่น เพราะว่ามันแปลว่าอะไรแปลว่า กองทุนไม่ถือไม่มั่นคง เป็นหุ้นที่ไม่ดีหรือเปล่า เป็นหุ้นกาวหรือเปล่าอะไรเงี้ยรายย่อยถือเยอะแต่เราจะเห็นได้เลยว่าในช่วง 30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเทรนด์มันเริ่มเปลี่ยนไป หุ้นที่รายย่อยถือเยอะเนี่ยกลับกลายเป็นหุ้นที่ขึ้นต่อเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็โยงไปถึงในหลาย ๆ คนวันก่อนผมเห็นคอนเทนต์หนึ่งที่คนแชร์เยอะมากเลยก็คือคุณคริส ไม่ใช่ผมนะ แต่คริสต่างประเทศจำชื่อไม่ได้เป็นนักลงทุนคนหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาหาหุ้นจากแค่ใน Twitter ว่าคนพูดถึงหุ้นอะไรเยอะ
อืมอืม
พอคนหุ้นมีถือหุ้นอะไรเยอะ crazy อะไรเยอะ เขารีบเข้าไปซื้อทันทีเลย
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้คือเขาไม่ใช่นักลงทุนที่มอง based on หุ้นพื้นฐาน PE ratio หรืออะไร แต่ว่าเขากำลังเห็นการเปลี่ยนแปลงไงเขากำลังคิดใน
ค่ะ
first principle ว่า ก็ในเมื่อหุ้นที่มันเป็นคนมีกระแสเยอะแปลว่าคนอาจจะหันเข้ามาศึกษาเยอะ และอีกหน่อยเงินจากรายย่อยเงินจาก fund flow หรือ story ต่างๆเหล่านี้มันก็อาจจะเป็นจริง เขาแค่ทำแค่นี้เขาได้ผลตอบแทนสูง แต่ผมบอกไม่ได้บอกทุกคนต้องทำอย่างนั้นนะ กับการผมแค่คิดว่าถ้าเกิดคุณเลือกหุ้นที่มีคนสนใจเยอะ แต่คุณไปศึกษา fundamental จริง ๆ ดีกว่า และรู้ให้เยอะกับพวกเขานะครับ คุณก็อาจจะได้หุ้นที่ผลตอบแทนสูงกว่าหุ้นที่กองทุนเลือก ก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆมาแกะความคิดแล้วก็ unlearn relearn แล้วก็มาดู ตาม concept first principle ครับว่าวันนี้การลงทุนมันเปลี่ยนไปอย่างไร
ค่ะแต่ว่าคือคุณคริสก็ย้ำ หลายต่อหลายครั้งถูกไหมคะว่าคือให้ศึกษาอย่างลึกซึ้ง
อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือถ้าเราเลือกแล้วว่าเราจะศึกษาหุ้นไหนหรือว่าคือจะลงทุนอะไรเนี่ยก็จะต้อง
อืม
ลึกซึ้งมากพอจะต้องอยู่กับมันให้ดีที่สุดอยู่กับมันให้นานที่สุดแล้วก็อันนี้ก็จะต้องบอกทุกท่านด้วยใช่ไหมคะว่าคือเราก็จะต้องทนสภาวะที่
ครับ
เกิดความผันผวน
อืม
มันอาจจะไม่ใช่ทุกเวลาก็ได้ที่หุ้นเหล่านี้ขึ้น มันอาจจะมีจังหวะเทขาย
อืมใช่ครับ
มันอาจจะมีจังหวะที่หุ้นตกหุ้นลง แต่ว่าคือถ้าศึกษามาอย่างลึกซึ้งแล้วเนี่ย
อืม
จิตใจเรามันจะมั่นคงมากพอถูกไหม คือถึงแม้ว่าจะเป็นหุ้นดีขนาดไหนก็ตาม
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ลง แล้วก็คือตลอดเส้นทางของหุ้นที่ขึ้นมาเป็น10เท่า100เท่า
ถูกต้อง
มันก็มีวันที่เขาแย่
อืมใช่เลยครับกีตาร์ผมว่า
ค่ะ
เมื่อกี้คนที่พูดถึงนี่คือคริสคาเมโลนะครับอยากทุกคนลองไป Google ดูคริสคาเมโลนะครับเป็นบุคคลที่ซื้อหุ้นตาม
ค่ะ
กระแส Twitter Reddit แล้วก็ร่ำรวยขึ้นมานะครับกลับมาที่คำถามกีตาร์ความผันผวนมีอยู่แล้วครับแล้วก็ทางเดียวที่จะผ่าน cycle ต่างๆได้เนี่ยคือ การวางแผนและประสบการณ์ต่างๆที่ดีนะครับ
อืม
ถ้าเรา วันนี้ที่เมื่อกี้ผมบอกต้นรายการเลยว่าการขึ้นมา AI ครั้งนี้ ผมไม่ได้มองว่าเป็น bubble แต่ผมไม่ได้มองว่าก็บอกเหมือนกันว่าไม่ใช่ว่าจะไม่มี correction เพราะว่าปัจจัยมันมีเรื่องของ macro อีกเยอะ
ค่ะ
วันนี้มันอาจจะ เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้หุ้นร่วงแรงได้ แต่ถ้าเราไม่มี conviction ไม่ได้ศึกษาหุ้น AI มาจริงอะแล้วคุณไปขายตอนมันร่วงเพราะเหตุผลของ macro อะคุณก็จะ
อืม ค่ะ
พลาด การเติบโตไปอีกครั้งหนึ่งยกตัวอย่างเลย Liberation Day ของทรัมป์ กีตาร์รู้ไหมว่าวันนั้น Liberation Day ของทรัมป์เนี่ย NASDAQ ลงมา 10-15%ภายในไม่กี่วันนะครับ
ค่ะ
คนที่ไม่ได้ศึกษา AI มาก่อน ไม่มีทางหรอกที่คุณจะมามี conviction ที่จะรู้หุ้น AI ภายใน 2 วันนั้น
อืม
นะครับ คุณก็ต้องศึกษามาให้ดีก่อน แล้วก็วางแผนว่าเออในสถานการณ์นี้คุณควรจะเหลือเงินสดเท่าไหร่ หรือว่าถ้ามันร่วงลงมาคุณจะขายหุ้นตัวไหนไปเติมหุ้นที่คุณชอบมากกว่า หรือปรับพอร์ตอย่างไรเนี่ย วันนั้นแค่ช่วง Liberation Day เนี่ย ผมยกตัวอย่างหุ้น Google แล้วกัน เพราะว่านี่เป็นหุ้นที่บัฟเฟตเพิ่งซื้อนะ หุ้น Google ร่วงจากราคา 200 กว่าเหรียญเนี่ย ลงมาต่ำสุด 140 กีตาร์ นะครับ วันนี้จาก 140 เนี่ยปรับขึ้นมาที่ 280 2 เท่าละ แล้ว Berkshire Hathaway มาซื้อในวันที่แพงกว่าวันนั้น 2 เท่า
อืม
ผมก็เลยบอกว่าถ้าคุณศึกษา AI อยู่แล้วมี conviction ในหุ้นตัวนั้นหรือ Google เนี่ย คุณแค่รอจังหวะ Liberation Day แล้วคุณก็ซื้อได้นะครับ แต่ถ้าคุณไม่เริ่มศึกษาวันนี้เลย Liberation จะมากี่รอบโควิดจะมากี่รอบ คุณก็ยังไม่ได้เข้าไปลงทุนในหุ้น tech หรือหุ้น AI อยู่ดี